สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะกล่องพรีวิวเจ้าปัตเตอร์เลียน Wahl ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัวที่สองแล้วของผมนะครับก็จะเป็นรุ่น Wahl magicclip นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว Limited Edition นะครับซึ่ง ก็ดีไม่ดีไม่รู้แต่ผมซื้อตัวตัวที่สองแล้วซึ่งมันค่อนข้างคุ้มนะครับคือเป็นตัวจบสำหรับปัตเตอร์เลียนเลยเดี๋ยวจะมาแกะกล่องพรีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป ตัวนี้จะเป็นใบรับประกันสินค้านะครับจะแถมมากับปัตเตอร์เลียน Wahl อ่ะ ตัวนี้ส่งมาให้พร้อมปัตเตอร์เลียนนะครับเราสามารถเอาใบรับประกันเนี่ยไปเคลมกับศูนย์ได้เลยหรือว่าส่งซ่อมกับศูนย์ได้นะครับรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับสำหรับปัตเตอร์เลียน Wahl Made in ยู เอส เอ นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็น body สีดำ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันเลยดีกว่าผมแบบตื่นเต้นมากรอไม่ไหวแล้วอยากจะตัดเต็มแก่แล้วนะครับ อยากจะยนโฉมเหลือเกิน แทแดน อ่ะฟันรองหลุดออกมาก่อนเพื่อนเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูในกล่องอีกอืม ภายในกล่องนะครับก็จะมี คู่มือการใช้งานนะครับ นะ ภายในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานแถมมาให้เล่มหนึ่งนะครับ คู่มือก็จะแถมมาให้กับปัตเตอร์เลียนนะครับภายในกล่องเดี๋ยวเราก็ไปอ่านเอานะครับสำหรับคนมีเวลาสำหรับผมเนี่ยใช้อย่างเดียว <laughs> มาแกะดูฟันรองก่อนเลยนะครับฟันรองแถมมาให้อะไรบ้างนะครับฟันรองก็จะเป็นฟันรองตัวฟันรองพรีเมียมนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูมีกี่เบอร์นะครับ อ่าข้างกล่องเขาเขียนมาว่าแถมมาให้แปดเบอร์เดี๋ยวผมแกะดูข้างในก่อนมันอาจจะอยู่ในนี้ อ๋อนี่ไงนี่ไง อยู่ในอยู่ในกล่องนี้อีกนะครับอยู่ในกล่องมีอีกคือเขาแยกฟันรองมาให้สองถุง <laughs> ผมก็นึกว่ามันมีแค่นี้เฮ้ยเขาให้มาไม่ครบหรือเปล่าแหมใจหายแวบเลยนะ อ่ะแกะเลยผมแกะเลยแกะพรีวิวให้ทุกคนได้ดูเลยสำหรับใครที่ อยากจะจัด Wahl magicclip นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับแถมมาให้ด้วยเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับอ่า ศูนย์จุดห้า มา แล้วก็เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับสองเบอร์ ศูนย์จุดห้า กับ หนึ่งจุดห้า เนี่ยเป็นเบอร์พิเศษนะครับแต่ของ Wahl เนี่ยแถมมาให้นะครับซึ่ง ตัว Wahl magicclip เนี่ยจะแถมฟันรองปัตเตอร์เลียนมาทั้งหมดแปดเบอร์ด้วยกันนะครับก็จะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ แล้วก็เบอร์หกเบอร์แปด แล้วก็เบอร์ ศูนย์จุดห้า แล้วก็เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับซึ่งเราไม่ต้องไปซื้อฟันรองเพิ่มเราซื้อปัตเตอร์เลียน Wahl ตัวเดียวเนี่ยสามารถใช้ได้ครบทุกเบอร์เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรแถมมาให้อีกบ้างนะครับในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์สายชาร์จแถมมาให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ปลั๊กอีกมาดูนะครับมาดูใกล้ๆคือตรงนี้เนี่ยเขาให้มาเผื่อเลยนะครับสำหรับใครที่มีรูเสียบ ที่เป็นลักษณะอย่างนี้มีปลั๊กกาวนะครับเป็นสาม สามรูนะสามรูตัวนี้เราสามารถถอดเปลี่ยนได้เลยนะ เนี่ย แล้วก็มีตัวหัวกลมมาให้อีกตัวนึงตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะแดปเตอร์เนาะอะแดปเตอร์เป็นปลั๊กเสียบนะครับปลั๊กเสียบให้เข้ากับเต้าเสียบที่เรามีอยู่ในร้านนะครับเพราะฉะนั้นเวลาชาร์จเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาว่าสายมันหลวมสายมันเสียบแล้วไฟไม่เข้านะครับดูว่าร้านเราใช้ปลั๊กแบบไหนนะครับมีทั้งอ่าหัวแบนแล้วก็หัวกลมนะครับแล้วก็ปลั๊กสามรูอย่างนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์ไว้เปลี่ยนสายชาร์จแบตนะครับโดยวิธีการถอดนะครับโดยเราจะกดตรงนี้นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้ปลั๊กเสียบเนี่ยให้เรากดตรงนี้ลงไปนะครับกดตรงนี้ลงไปแล้วดันออกเนี่ยสไลด์ออกแค่นี้เองง่ายมากนะครับ ตรงนี้ชอบเลยนะครับเพราะว่า ปลั๊กที่ร้านเนี่ยจะชอบมีปัญหาปลั๊กหลวมปลั๊กแบบเสียบไม่แน่นนะครับ เนี่ยแล้วเสียบตัวใหม่เข้าไป อ่าดันเข้าไปนะครับ ปั๊บ อ่าแค่นี้เราก็จะได้หัวกลมเนี่ยสำหรับเสียบรูปลั๊กแล้วนะครับหรือว่าเราจะอยากจะได้หรือว่าเราอยากจะได้แบบสามรูสามปลั๊กนะครับ อ่าเต้าที่ร้านเราเป็นแบบไหนเราก็เปลี่ยนใช้แบบนั้นนะครับซึ่งเขาแถมมาให้ในกล่องนะฮะเสียบเข้าไป ปั๊บเนี่ยมันจะได้ยินเสียงอันนี้คือล็อกเสร็จเรียบร้อยสามารถเอาไปเสียบชาร์จได้ปกตินะครับ อ่าเวลาถอดนะครับเวลาถอดเราก็กดตรงนี้เหมือนเดิมกดตรงปุ่มนี้นะครับ กดลงไปแล้วสไลด์ออกนะครับ ส่วนตัวผมใช้ปลั๊กแบบนี้นะครับซึ่งเป็นปลั๊กบ้านทั่วไปที่เราใช้กันอยู่แล้วนะครับ อ่ะดันเข้าไปอย่างนี้ นะเนี่ยแค่นี้ก็ล็อกแล้วนะครับ นี่แถมมาให้สองตัวดีมากๆดีมากๆตัวนี้เป็นน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะแดปเตอร์ใช่ไหม อะแดปเตอร์ไว้เสียบเต้านะครับ แถมมาให้สองตัวแล้วก็แถมน้ำมันจักรนะครับกับแปรงปัดผมมาให้น้ำมันจักรแถมมาให้ขวดเล็กนึงแล้วก็แปรงปัดผมนะครับแถมมาให้ในกล่อง อ่ะเก็บไว้ แล้วก็ถึงตัวพระเอกของเรานะครับทาดาดน Wahl magicclip นะครับตัวนี้ เป็นตัว Limited Edition นะครับเป็นตัว body สีดำนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นสีทองจะสังเกตเดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าเนี่ย body จะเป็นสีแดงนะครับตัวนี้ก็ Wahl magicclip เหมือนกัน body จะเป็นสีแดงส่วนตรงนี้จะเป็นสีเงินนะครับ อ่า สำหรับฟันนะครับฟันปัตเตอร์เลียนของ Wahl magicclip ตัวนี้นะครับจะเป็นฟัน fade ซึ่ง ฟัน fade เนี่ยจะมีซี่ฟันด้านบนเนี่ยมองเห็นไหมเอ่ยเห็นไหม อ่ะจะมีซี่ฟันด้านบนที่สลับสูงต่ำสูงต่ำนะครับทำให้ฟันเนี่ยจำนวนซี่ฟันเนี่ยเยอะกว่าฟันปกติทั่วไปนะครับถ้าฟันปกติเนี่ยซี่ฟันด้านบนจะเสมอกันหมดเลยแต่ถ้าเป็นฟัน fade เนี่ย บางกว่าเล็กกว่านะครับและก็จำนวนซี่ฟันเนี่ยจำนวนหรือว่าจำนวนใบมีดเนี่ยเยอะกว่าฟันปกติทำให้เวลาเราไถเนี่ยรู้สึกลื่นนะครับอ่าไถไม่สะดุดไม่มีเอฟเฟกต์ในการทำงานนะครับ สำหรับ Wahl magicclip ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่จะเป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับเวลาชาร์จนะครับชาร์จแบตเตอรี่สองชั่วโมงนะครับใช้ได้เก้าสิบนาทีนะครับแบตเตอรี่เต็มชาร์จเต็มครั้งหนึ่งจะใช้งานได้เก้าสิบนาทีนะครับอ่าฟังเสียงตอนยังไม่ใส่ฟันรองดีกว่ายังไม่ใส่ฟันรอง เนี่ยเสียงก็จะประมาณนี้นะครับรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับใส่ฟันรองดูฟันรองพรีเมียมเนี่ย ตัวนี้เขาจะมีขาล็อกนะครับขาล็อกกับฟันปัตเตอร์เลียนทำให้เวลาเราใช้เนี่ยช่วยลดอาการฟันรองหลวมนะครับหรือว่าฟันรองหลุดขณะที่เราไถได้ดีนะครับตัวนี้วิธีใส่นะครับใส่เอาปัตเตอร์เลียน เอาฟันใส่เข้าไปตรงนี้ก่อนแล้วกดกดตรงตูดตรงนี้นะตรงนี้ อ่าเห็นไหมจะได้ยินเสียงนะครับส่วนเวลาถอดนะครับเวลาถอดก็งัดออกงี้ ตรงนี้จะเป็นตัวดึงนะครับ อ่ะใส่ปุ๊บถอดก็ดึงออก แค่นี้เองง่ายๆนะครับทีนี้เรามาฟังเสียงกัน เสียงปกตินะครับไม่มีเสียงสั่นหรือว่าฟันรองหลวมหรือว่าเสียงคึกคักคึกคักคึกคักอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับเสียงฟันรองเนี่ยแน่นเลยนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ไม่ต้องกลัวว่าฟันรองจะหลุดขณะที่เราใช้งานนะครับเวลาที่เราไถเนี่ยบางคนเจอปัญหาฟันรองหลวมนะครับตัวนี้ฟันรองพรีเมียมนะครับแถมมาให้คือครบสูตรเลยจริงๆตัวนี้สำหรับ Wahl magicclip ตัวนี้นะครับ body จะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวเรา ชาร์จแบตนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบสายชาร์จให้เพื่อนๆทุกคนดูนะครับ ว่าเวลาชาร์จเป็นยังไงเราจะได้ไม่งงนะครับ เวลาเราซื้อไปไปใช้งานนะครับ ชาร์จอ่ามันเต็มยังไงไม่เต็มยังไง หรือว่าชาร์จแบบไหนไฟมันเข้าแบบไหนนะครับ เราถึงจะรู้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนทุกคนได้ฟังกัน ไปเดี๋ยวเราไปลองชาร์จดูก่อนแล้วผมจะบอกนะครับ เวลาเสียบสายชาร์จนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับเขาจะทำเป็นร่องมาให้สามขีด ซึ่งเวลาเสียบเราก็ต้องเสียบให้ถูกด้วยนะ จะสังเกตเห็นได้ว่าตรงตูดตูดปัตเตอร์เลียนเนี่ยจะมีเนี่ยจะมีแง่งของมันอยู่นะครับ ตรงนี้สามขีด เราก็หันตรงร่องเนี่ย ขึ้นด้านบน เพราะว่าแง่งอยู่ด้านบนนะ แง่งสามขีดเนี่ยอยู่ด้านบน เราก็หันให้ถูก ถ้าเราเสียบผิดเนี่ยมันก็เสียบไม่เข้านะ อย่าไปยัดนะครับ อย่าไปยัดนะฮะ เดี๋ยวพังนะครับ ดูดีๆก่อนที่เราจะเสียบนะครับ แง่งมันอยู่ด้านบน เราก็ต้องหันร่องเนี่ยขึ้นด้านบนนะครับ อ่า เดี๋ยวมันไปฝืนเสียบเดี๋ยวพังนะครับ ใช้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปโทษของไม่ดีอีกนะฮะ อ่า เวลาเราเสียบนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าไฟตรงนี้ขึ้น ไฟตรงนี้เป็นไฟแจ้งแจ้งสถานะว่าไฟไฟเข้าแล้วนะครับ ก็คือเนี่ย ถ้าชาร์จไม่เข้าไฟมันจะไม่ขึ้นนะครับ ไฟมันจะดับ เวลาเสียบปุ๊บไฟเข้า อ่า ตรงนี้ไฟแจ้งสถานะมันจะขึ้นนะครับ เวลาเสียบถ้าไฟวิ่งเข้าปุ๊บ ไฟแจ้งสถานะจะขึ้น แต่ถ้าแบตเตอรี่เต็มล่ะ แบตเตอรี่เต็มไฟดวงนี้จะดับไปนะครับ ไฟดวงนี้จะดับถ้าแบตเตอรี่เต็ม เวลาชาร์จแบตนะครับ สองชั่วโมงเต็ม ใช้ได้ เก้าสิบ นาทีนะครับ อ่า ถ้าไฟดวงนี้ดับแสดงว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วให้เราถอดสายชาร์จออกนะครับ แต่ถ้าเราเสียบ เสียบแล้วเนี่ย เสียบปุ๊บ เอาเสียบปลั๊กเสียบแล้วเนี่ย เสียบเต้าแล้ว อะแดปเตอร์เสียบเต้าแล้ว ตูดก็เสียบถูกต้องแล้ว แต่ไฟดวงนี้ไม่ขึ้น แสดงว่าไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้า น่าจะมีปัญหาตรงจุดอื่น แต่ถ้าปกติเนี่ยไฟก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ เวลาถอดก็ถอดดึงปกตินะครับ โอ้แน่นพอสมควรนะครับ ของใหม่ของใหม่ยังซิงอยู่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น Wahl magicclip ตัวที่สองของผมแล้วนะครับ หลังจากตัวแรกเนี่ยผมซื้อมาใช้ สี่ ปี สี่ ปีแล้วนะ ตัวที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับ สี่ ปีแล้ว แล้วก็ซื้อตัวนี้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Wahl magicclip สอง ตัว แต่คนละสีนะครับ ตัวนี้เป็น Limited Body สีดำ ดำทองนะครับ สวยงาม ทำให้มันดูดุดันผมชอบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ